เฮ้ยกิวลี่ครูเฮ้ยเอาไงดีอะ
ได้ ถ้าท้าทายกันแบบนี้ เจอฉันแน่
กฎข้อที่ 99 ใช่ไหมคะ ห้ามนำสกูตเตอร์มาโรงเรียน
เพราะฉะนั้นครูขอยึดสกูตเตอร์คันนี้ก่อน นี่ใช่ไหมกุญแจ
เฮ้ยครูมีสิทธิ์อะไรมาดึงกุญแจรถหนูอะ
เฮ้ยเลิกเรียนมานานแล้วพี่ใหม่ยังไม่มารับสักทีเลย อ้าวนั่นไงมาพอดีเลยพี่ใหม่น้องแกอยู่ทางนี้มามามา
มา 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 ขึ้นมา
พี่ใหม่ทำไมมารับหนูช้าจังเลย
ก็โรงเรียนพี่อยู่ไกลตั้ง2 กิโลนะ อีกอย่างนะถ้าพี่มาเร็วอ่ะครูจับได้แน่ว่าพี่เอาสกูตเตอร์มาโดนด่าแน่
ทำไมต้องด่าล่ะคะ
กฎของโรงเรียนข้อที่ 99 ก็คือห้ามเอาสกูตเตอร์มาโรงเรียน
โอ้
นี่พี่โดนครูด่าครูอ่ะให้พี่ท่องกฎของโรงเรียนอ่ะพี่นี่จำได้ทุกข้อตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 100 เลย ไปขึ้นรถได้ละ
นั่นน่ะนักเรียนห้องฉันไม่ใช่เหรอเนี่ย ฉันบอกกี่รอบแล้ว ว่าอย่านำสกูตเตอร์มาโรงเรียน ถึงมันจะเป็นเวลาที่เลิกเรียนแล้วนะ ฉันก็ไม่ยอมหรอก ถ้าเด็กคนอื่นเห็นหรือผอ.เห็นนะ ฉันก็จะต้องโดนหักคะแนนความประพฤติของคุณครูประจำชั้น ได้ ถ้าท้าทายกันแบบนี้ เจอฉันแน่
เฮ้ยกิวลี่ครูเฮ้ยเอาไงดีอะครูมาเลย
ขี่ไปเลยพี่ไม่เป็นไรหรอก
เอาไปเดี๋ยวพี่
หยุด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 
ครูแกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ลงมา มาจอดข้างทางนี่ ลงมาหาครูหน่อย
มีอะไรคะครูหนูจะกลับบ้านแล้ว
จอดสกูตเตอร์เดี๋ยวนี้
เกลลี่พี่ว่าครูด่าพี่แน่ๆเลยเกลลี่ไปหลบก่อนเลยนะ
ได้ค่ะพี่ใหม่งั้นหนูไปรอร้านค้านะคะ
นี่ครูจะด่าอะไรหนูอีกล่ะคะกฎข้อที่ 99 ใช่ไหมคะห้ามนำสกูตเตอร์มาโรงเรียน
เธอก็จำได้นี่ และครูก็บอกไปตั้งแต่เทอมที่แล้ว แต่ทำไมถึงยังเอามาอยู่
คุณครูคะหนูใช้มารับน้องนะคะ
รับน้องแต่พ่อแม่เธอก็รู้แล้วนี่นะว่ากฎของโรงเรียนเป็นยังไง แล้วทำไมถึงยังเอามาอยู่
คุณครูคะแต่นี่มันเลิกเรียนแล้วนะคะ
เลิกเรียนแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในเขตของโรงเรียน แล้วครูก็ยังไม่กลับบ้านหมด เพราะฉะนั้นครูขอยึดสกูตเตอร์คันนี้ก่อน
โอ้ยคุณครูแล้วจะเอายังไงล่ะคะคือหนูไม่มีรถกลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น วันนี้ครูจะยึดไปก่อน นี่ใช่ไหมกุญแจ
เฮ้ยครูมีสิทธิ์อะไรมาดึงกุญแจรถหนูอ่ะ
ครูจะยึดไว้ก่อน ยังไงพรุ่งนี้ให้ผู้ปกครองมารับที่ครูก็แล้วกันนะ เชิญลงตอนนี้เอากระเป๋าน้องเธอลงไปด้วย
แล้วให้หนูไปไงอะครูบ้านหนูตั้งไกลอ่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรให้ผู้ปกครองโทรมาหาครู เพราะว่าครูเคยเตือนผู้ปกครองแล้ว ห้ามนำรถมาโรงเรียนเอง
กฎข้อที่39ห้ามเถียงครูบาอาจารย์ ครูลาแล้วค่ะครู
ดี
สวัสดี
สวัสดี แล้ววันนี้ฉันก็ไม่ต้องเดินกลับบ้าน ยึดของนักเรียนมา ครูเนี่ยครูใจดีนะ แต่ว่าพวกเธอไม่ทำตามกฎของโรงเรียนเองอ่ะ ครูจำเป็นต้องยึด เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะนักเรียน ส่วนคันนี้ครูยึดไว้ก่อนละกัน
ไอ้เกลลี่ไม่ต้องแอบเรากลับบ้านกัน
เอาเดี๋ยวรถละพี่ไม้
ก็โดนยึดนะสิ
เฮ้ยได้ไงคะพี่ไม้นี่มันเลิกเรียนแล้วนะ
คุณครูเขาบอกว่าเขตโรงเรียนอ่ะแล้วเราก็อยู่เขตโรงเรียนจริงๆด้วย ปาเดินกลับบ้านกับเกลลี่เหนื่อยหน่อยนะวันนี้
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบแบบนี้ก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวน้องเกลลี่จะทำ EP ต่อไปค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย